สวัสดีจ้า ทีมงานไหนนี่ ฮะ
ด่านซ้ายครับ
ด้านซ้ายบ่เป็นอมหาโชคบ่ค่ะ อ๋อไม่ได้ทำถนนบ่ เห็นแก่หิน
โอ้นี่เป็นลงร้านเลยครับ
อ๋อไปถึงจอดเดี๋ยวพี่จอดทำไมอ่ะ
ไม่รถเพราะน้ำมันร้อนครับขึ้นไม่ได้
อ๋อ
น้ำไม่มีน้ำเติมไปเอาน้ำเพิ่ม
น้ำมันร้อนนึกว่า มีไหมล่ะน้ำ เดี๋ยวเอาฮ้อนบ่ ฮะ โชเฟอร์รูปรอแล้วว่ารถเราฮ้อนพวกฮ้อนขึ้น แล้วก็เลยจอดเช่าซะก่อนค่ะตอนนี้เอาน้ำมาเติมให้กันรอบมึงกันรถเพลาเดียวเองแล้วว่าขึ้นฮอดนี่ ได้จอดกวางลางางไปนี่แหละค่ะ ยางก็โล้นเบิดแล้วเถ้าแก่ก็บ่เปลี่ยนให้ เอาก็ ใส่กี่ตันนะ
21
21 ตัน มันหัวบ่เนี่ยน้ำคือหัวย่อยๆออกหรือว่าเทบ่ถูกหม่องเนี่ย
แล้วมี บ่หัวดอก
เทไม่ถูกเลย
เทไม่ถูกหม่องมัน
ผมกดไม่ได้
สายมันไงกดแล้วลมกดเลยกดลมเลย
เข้าแล้วเส้นเข้าเดียว นะ
แต่สายลมใหม่กันครับสายลมเต็ม้
โอ
นี่ลมอ่ะกดเลย
ปกติก็วิ่งประจำอยู่แล้วนี่ เส้นนี้
โชคดีค่ะ ลมแรงคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยค่ะ โชเฟอร์ก็เติมน้ำแล้วก็ไปต่อนะคะ แล้วก็ใจเย็นอยู่แล้วค่ะ